เอาเลยครับ สวัสดีครับเพื่อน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 ๆเคยสงสัยไหมฮะว่าถ้าเราเอาตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมาสู้กันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ว่าสมมติเนี่ยอย่างพระเอกดราก้อนบอลอย่างเงี้ยมาสู้กับนารูโตะอย่างเงี้ยสงสัยไหมว่าใครจะชนะ ผมก็สงสัยเหมือนกันผมก็เลยโหลดเกมนี้มาเล่นเลยแหละเรามาดูกันเลยดีกว่าฮะว่าก็คือผมจะเอาตัวอะไรมาสู้กันก็ได้อะเนี่ยผมผมเดี๋ยวผมเปิดด้วยนี่เลยแล้วกันซุนหงอคงเจอกับหลายคนนะครับเนี่ยผมเห็นผมเห็นถกเถียงกันในตามเขาเรียกอะไรนะเห็นถกเถียงกันในตามติ๊กตง TikTok อะไรเงี้ยเนี่ยผมก็เลยลองลองเอามาดูครับบางคนเขาบอกว่าโกโจสู้ซะโกโจสู้เขาเรียกอะไรนะโกโจนี่สู้โงกุลได้สบาย ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเขาจะสู้ได้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรามาเบิ่งกันดีกว่าว่าจริงหรือโม้ไปครับศิษย์โกโจซาโตรุ ร่างที่สู้กับซูคุนะ พบกับซุนโงกุล โอ้ยเปิดมาโงกุลก็แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยฮะ แล้วทำยังไงจังหวะนี้ ชาร์จใส่ โกโจครับขนแล้วต่อยเข้าไปจังหวะโกโจไม่ได้โตโต้ตอบอะไรเลย อ่าจังหวะนี้อ้าวโกโจไม่ทันได้โต้ตอบครับโงกุลโงกุลก็ปล่อยขี้ใส่แล้วโอ้โห ต่อ combo อย่างรวดเร็ว ทำไงดี โกโจไม่ได้โต้ตอบเลย เฮือ เฮือ โกโจได้ต่อยไปคืนบ้างแล้วครับตอนนี้เป็น combo ของโกโจบ้างแล้ว โกโจใส่ combo สิบแปดฮิต เอ้าแต่โดนโต้กลับโดนพลังขึ้นเสาเข้าไปอือหือ แล้วโงกุลแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นสาม โอ้โห อือหือ อ่ะเรียบร้อยครับ เป็นที่เรียบร้อยไหมโอ้โหโงกุลเป็นไคโอเคนแล้วฮะ ไซย่าก๊อต ไซย่าบู โกโจยังชาร์จไม่เสร็จเลยเอาไสยเวทครับ อาโอ อ่า ยังจังหวะนี้ไง เฮ้ยตู่สูสีนะอ้าวเรียบร้อยครับโกโจ ไม่รอดแล้ว หรือว่าผมเอาโงกุลล่างไอ้นี่มา ล่าง โอ พี มาไม่ไม่น่าเกี่ยวนะ อ่ะโอ้โห นะเปิดมาก็ดูเดือดเลยฮะ จังหวะนี้โงกุล ได้ทำการ combo อย่างรวดเร็ว ไม่ปล่อยให้โกโจได้ตอบสนองอ่ะจังหวะนี้โกโจสวนบ้างแล้วครับ โจมตีอย่างต่อเนื่องครับผม เรียบร้อยครับเอ้ยโงกุลจะครึ่งหลอดแล้ว จังหวะนี้อัดมุมอย่างเดียวเลย เฮ้ยเอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้โงกุลเสียเปรียบครับ โอ้โห โดนประกายทมิฬรัวๆอะไรครับเนี่ย ดูเหมือนโงกุลจะเสียท่าครับให้ครับโอ้โหเรียบร้อย ไอ้บ้า ตีเสมอกันอย่างรวดเร็วใครจะไปรู้ อันนี้ครับศึกสัตว์ศึกตุ้ยศึกสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเปิดมาโงกุลเริ่มต้นดีครับเอ้าจังหวะนี้มูราสกิเข้าไป เรียบร้อยโงกุล เพื่อโดนมูราสกิโอ้ยแต่ยังแรงไม่พอ พลังโงกุลมันแรงกว่าเยอะเลยอ่ะ อุ้ยดีไม่โดนครับ เฮ้ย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  เฮ้ยแต่ combo combo นี้เข้ามาดีอยู่นะโกโจซาโตรุเนี่ย combo ระยะใกล้โอ้โหเนี่ยประกายทมินเนี่ย เอา สู้กันอยู่เอาสู้กันอยู่เฮ้ยเลือดเหลือเท่ากัน คุณคิดว่าเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าใครชนะครับเม้นไว้เม้นไว้ เฮือเป็นไง เฮ้ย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 โงกุลเหลือเลือดเหลือนิดเดียว เอ้า แต่โดนขัด skill ครับ แต่โดนขัด skill ครับจังหวะนี้โงกุลโงกุลชนะไหมโงกุลเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่าโกโจกันได้แล้วต่อ combo skill ไม่โดนโกโจโกโจต่อ combo เฮ้ยโงกุลโงกุลโดน combo รัวๆครับจังหวะนี้ โงกุลโดน combo รัวๆ <laughs> เป็นที่เรียบร้อยครับ โกโจซาโตรุเป็นฝ่ายชนะไปครับไม่อยากจะเชื่อเลยฮะเดี๋ยวผมจะให้เขาเป็นแมตช์ล้างตาอีกสักแมตช์แล้วกันนะฮะ อีกครั้งหนึ่งสำหรับทั้งคู่ มาดูกันครับ อันนี้จะเป็นศึกตัดสินหรือเปล่า ผู้ใดจะเป็นฝ่ายชนะไป เรามาดูกันดีกว่า อืมโงกุลเปิดมาก็เป็นซูเปอร์ไซย่าครับ อ่ะโหโดนพลังขึ้นเต่าไป ซูเปอร์ไซย่าขั้นสามไป อ่ะสองอยู่ครับ อือหือ เรียบร้อยซูเปอร์ไซย่าขั้นสาม เขาจะใส่หมัดไคโอเคนหรือเปล่าตอนนี้ปล่อยคีรัวๆครับ เรียบร้อยแปลงเป็น God แล้ว แต่วันนี้โงกุลแปลงร่างรัวๆเลยครับ เขาจะแปลงเป็น Ultra Instinct หรือเปล่า โอ้ยแต่ตอนนี้เป็น ซูเปอร์ไซย่าบูเอาแล้วโดนมูราสกิอัดหน้าไปครับจังหวะนี้โกโจ ค่อนข้างเจ็บอยู่ และโกโจเลือดค่อนข้างน้อยนิดครับแต่เขาก็ยังสู้ได้อยู่ จังหวะนี้เข้ากัน อ่าตอนนี้ดูเหมือนว่าโกโจเริ่มเข้าใกล้แล้วครับ อ่าแล้วปล่อยไอ้นี่ออกไปตอนนี้โกโจเริ่ม combo ระยะใกล้ครับโอ้โหต่อยเข้าไปโงกุลก็เลยครึ่งหลอดอยู่นะโดน combo ต่อเนื่อง อะเฮืออะเฮือ เป็นไงครับเฮ้ยโกโจ เฮ้ยโกโจเข้ามาว่ะ combo ระยะใกล้ อือเฮ้ยเฮ้ย โงกุลก็แรงนะครับพลังเขาถือว่าแรงใช้ได้เลยแต่ตอนนี้โงกุลจะเสียเปรียบ ดูเหมือนจะโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นที่โงกุลครับ โอ้โหแล้วแปลงเป็น Ultra Instinct ตอนสุดท้ายไอ้บ้า อ่ามาต่อยกสุดท้ายแล้วครับ ยกสุดท้ายหรือเปล่าโงกุลจะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่า เรามาดูนะครับ ต่อเนื่องครับ เรียบร้อยครับเป็นไง โงกุล combo รัวๆเลยครับ พลังขึ้นเต่าสถานฟ้า Ultra Instinct เรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อย โกคูเป็นฝ่ายชนะไปก็ถือว่าอันนี้ไม่ดราม่านะผมขำๆไม่ใช่นะว่าเฉพาะในเกมอะแต่ถ้ามาวัดสเกลกันจริงๆมันวัดกันไม่ได้หรอกครับให้มันเก่งอยู่ในเรื่องของตัวละครของของมันไปแล้วกันนะอันนี้ผมแค่เอามาประชันกันเล่นๆเฉยๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามันมาสู้กันเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างก็สู้กันมันดีฮะ ตัวต่อไปเป็นใครดีเอาเป็นเนี่ยครับซาสึเกะ สู้กับซูคุนะครับเรียวเมนซูนะเราจะมาดูกันว่า เขาจะสู้กันลงหรือเปล่า เขาจะไหวกันหรือเปล่า นี่เลยร่าง ร่างเนี่ยซีซั่นสองชิบูย่าเพื่อนๆว่าใครจะชนะฮะ มันจะมีแฟน fan-made ออกมา เนี่ยผมน่าสนใจมากเลยอะ โกโจเอ้ยไม่ใช่โกโจสุคุนะสู้กับซาสึเกะครับจังหวะนี้โอ้โหสุคุนะเปิดก่อนอย่างรัวๆ ตอนนี้ซาสึเกะต่อยไม่โดนครับผมหลบได้โอ้โหสุคุนะหลบได้ หลบได้หมดเลยครับอ่าตอนนี้จังหวะนี้โดนแล้วครับ ซาสึเกะใช้ซูซานุโอะแล้วพุ่งออกมาปักดาบปุ๊บใช้ซูซานุโอะฟันโอ้โห สูสีนะครับคู่นี้ตอนนี้ combo อย่างรวดเร็วครับซาสึเกะ ซาสึเกะใช้ซูซานุโอะสู้โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหจังหวะนี้โอ้ยจังหวะนี้ ซูคุนะสวนกลับ ซูคุนะสวนกลับมาแล้วอื้อหืออื้อหือ combo รัวๆซาสึเกะไม่ได้ตอบโต้ เอาว่า เอาเฮ้ยซาสึเกะใช้อะไรครับพันปักษา เรียบร้อยโดนไหมโดนด้วยเต็มๆเลย ตุยหรือเปล่าอุ้ยเจ็บอยู่แต่ไม่ตุยนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วทั้งคู่เลยครับค่อนข้างน่ากลัวทั้งคู่เลย อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ซูคุนะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยฮะ กลายเป็นฝ่ายซูคุนะที่ชนะไปรอบแรกเรามาดูกันครับ ว่าตานี้ซาสึเกะจะแก้ตัวได้หรือเปล่า หูยเปิดมาก็ใช้ปันแบบเฮ้ยใช้พันปักษา หืม อย่างเมามันอ้าวซูซานุโอะไป ชาร์จครับโดน combo รัวๆ เป็นไง ตานี้ซาสึเกะอาจจะพลิกกลับมาก็ได้ครับแล้วใช้พันปักษาเข้าไปถีบขึ้นฟ้าต่อยต่อย อืม ได้อยู่ครับจังหวะนี้ ซาสึเกะก็ล่อไปครึ่งหลอดแล้ว ล่อสุคุนะไปครึ่งหลอดแล้วครับดูเหมือนตานี้จะพลิกเกมกลับมาได้หรือเปล่า จะโดนสุคุนะ combo รัวๆหรือเปล่า ต่างฝ่ายต่างชาร์จครับตอนนี้แล้วปล่อยซูซานุโอะฟันเข้าไปเฮ้ยหลบได้ เอ้ายังไงครับผม ซูซานุโอะฟันอีกรอบเฮ้ยหลบไม่ได้แล้วครับผมสุคุนะจังหวะนี้พุ่งเข้าไปใส่ซาสึเกะจะกู้คืนกลับมาได้หรือเปล่าเรียบร้อยเรียบร้อยไหม ยังครับยังยังสูสีกันอยู่ สุคุนะเหมือนจะพลิกเกมกลับมาได้ตลอดเวลาและโดนฟันเข้าไปหลบได้อีกแล้ว ซาสึเกะก็ยังสู้ได้อยู่และจับดูดไปครับ เรียบร้อย ซาสึเกะกู้เกมกลับมาได้ครับผม ซูคุนะเป็นฝ่ายแพ้ไปครับตอนนี้ มารอบตัดสินแล้วครับดูว่าใครจะเป็นคนชนะ ตรงนี้แหละอ่าฮะ ซูนะเปิดเอ้ยซาสึเกะเปิดก่อนและซูนะตามโอ้โห ซูนะโจมตีค่อนข้างแรงนะครับ แต่ตอนนี้โอ้ยซูนะออกลายแล้ว ตอนนี้เลือดยังสูสีกันทั้งคู่ครับอ้าวซาสึเกะได้ทำการ โหมันมากครับคู่นี้ ขาทุ่งไปจังหวะนี้ยังไงอุ้ยซาสึเกะมันจะโดนแล้วครับผมแต่เลือดตอนนี้ทั้งคู่สูสีกันอยู่เอาแล้วโดนอะไรครับผมโดนเข้าไป ชิโดริ เรียบร้อยซูคุนะยังโจมตีซาสึเกะไม่โดนเลยครับตอนนี้ เหมือนว่าจะโดนอ่านจันทาหรือเปล่า จังหวะนี้อ้าวสวนกลับมาแล้วครับผมซาสึเกะก็เจ็บพอตัวอ้าวเอาอีกแล้ว อ้าวใครจะชนะครับผมจังหวะนี้ ค่อนข้างลุ้นเลยเลือดพอๆกันเลยต่างฝ่ายต่างชาร์จดูซิว่าใครจะได้โอ้โหเป็นซาสึเกะครับที่ใช้พลังได้ก่อน จะโดนหรือไม่เราต้องมาดูกันครับอ้าวไม่โดนซูคุนะหลบได้ เฮ้ยแต่ซูซาโนะยังโดนครับผมเลือดพอๆกันเลย ยังสู้กันได้อยู่ครับตอนนี้ ต่อเนื่องครับ อือหือ ค่อนข้างเมามันกันเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อเลยครับซาสึเกะจะเป็นฝ่ายนำอยู่ตอนนี้ เลือดของเขานำโด่งเลยครับยังกันอยู่แล้วต่อยซูคุนะไปโอ้โห โดนพันปักษาไปครับ อุ้ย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 ทำเล่นไปทำเล่นไปซูคุนะสามารถพลิกเกมออกมาได้เสมอครับ ซูคุนะเริ่ม combo แล้วครับดูเหมือนว่าจะเอาจริงแล้ว เรียบร้อยครับโดนหรือเปล่า เรียบร้อยเอ้าซูคุนะกู้เกมกลับมาได้ครับทำการหลบและโจมตี combo อย่างต่อเนื่อง เลือดทั้งคู่พอๆกันเลยครับต่างฝ่ายต่าง combo ครับตอนนี้ ดูครับใครเป็นฝ่ายชนะ อ้าวหมดเวลา
そんなもんか。
หมดเวลาไปครับกลายเป็นซาสึเกะที่เลือดเยอะกว่าแล้วเป็นฝ่ายชนะไปครับผมไอ้บ้า โคตรมันเฮ้ยแต่ผมว่าทั้งคู่นี่พอๆกันเลยนะโอเคครับเนี่ยตัวอีกตัวหนึ่งนี่ผมที่ที่ผมอยากจะเห็นนี่คืออ่าคาคาชิกับ มาฮิโตะคือผมไปเห็นมาในการ์ตูนเนี่ยในแฟนฟิกอะเอ้ยในแฟน fan-made อะเหมือนจะสู้กันมาแล้วเปิดมาก็โหย ค่อนข้างเข้มครับเราจะมาดูกันว่าใครจะชนะแต่วันนี้เปิดมาก็ชาจักกะโอ้โหแล้วเปิดซูซานุโอะใส่เลย มาฮิโตะไม่ทัน <laughs> ไม่ทันได้ขยับ มาฮิโตะไม่ทันได้ขยับอุ้ยแล้วเรียกนารูโตะมาช่วยอีกจังหวะนี้ยังไงครับมาฮิโตะ มาฮิโตะชาร์จครับผม แล้วโดนฟันไปสองทีเกือบตาย โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่ทันได้ตอบโต้อ้าวแล้วกลางอาณาเขตไปครับ นิพพานปิดตน จะปิดซูซานุโออยู่หรือเปล่าจังหวะนี้ แต่ดูเหมือนตอนนี้ครับ เหมือนจะมี มีอาการที่เรียกว่า ฟันไม่โดนนั่นเอง ทางของคาคาชิเหมือนจะฟันไม่โดนครับเพราะว่าอยู่ในอาณาเขตของมาฮิโตะ อ่ะแล้วโดนต่อยกลับไปครับผม อ้าวเรียบร้อย เป็นฝ่ายคาคาชิชนะไปครับ
殺させやしないよ。
อ้าวเกิดอะไรขึ้นฮะ ระเบิดไปแล้ว เดี๋ยวโอ้โหเปิดมาแล้วก็โอ้โหพันปักษาใส่ ตัดสายฟ้าหรือพันปักษาไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้ดูนานแล้วโอ้โหเปิดมาเรียกนารูโตะกลับมาช่วยอีก หรือว่าร่างนี้มันจะโกงเกินไป ค่อนข้างจบอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ย เปิดมาเป็นซูซาโนะโอะแล้วสับไปอีกหรือเปล่า ไม่ทันได้สับเรียบร้อยครับผม หรือว่าร่างที่ผมเลือกมามันจะโกงเกินไปหรือเปล่าเอาละครับก็จบกันไปครับสำหรับแมตช์ในวันนี้แม่ก็มีหลายคู่เลยนะที่สู้กันอย่างเมามันเลยแม่ก็เมามันเลยนะครับสำหรับวันนี้แมตช์มันหลายคู่เลยนะวันนี้อ่ะคู่ต่อไปครับคือเดี๋ยวผมจะหาตัวละครอยากให้เพื่อนๆช่วยเม้นต์นะครับว่าอยากให้ตัวละครไหนที่จะมาสู้กับมุซันของเราไมเคิลแจ็คสันของเราฮะก็เม้นๆกันไว้ครับถ้าผมมีตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะหยิบมาสู้ครับโอเคครับวันนี้ก็ จบกันไปนะครับเอ่อผิดพลาดประการใดพูดคำไหนผิดไปหรือว่าข้อมูลใดผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ครับ แล้วก็อย่าดราม่ากันล่ะนี่แค่เอามาจับกันมาสู้กันในเกมไม่ใช่ครับถ้าพูดวัดสเกลในนอกเกมจริงๆมันก็วัดกันไม่ได้หรอกใช่ปะล่ะแต่อันนี้มันในเกมไงมันวัดกันได้ไงบายบาย
Boring!